ความคิดใหม่ๆ บริหารใหม่ เรื่องการเลี้ยงลูกเพื่อดูแลยามเราแก่เฒ่า ซอลิม แต่งงานอยู่กินกับสามี 35 ปี เมื่อสามีเสียชีวิตลง เหลือลูกชายลูกสาวอย่างละคู่เท่ากับ 4 คน และเหลือเงินสดให้ไว้ 4 ล้านเหรียญสหรัฐ ประมาณ 140 ล้านบาท ซอลิมเมื่อจัดการทำพิธีศพสามีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ได้แบ่งทรัพย์สมบัติที่สามีให้ไว้ให้กับลูกทั้ง 4 เท่าเท่ากัน ใจก็คิดว่าต่อไปลูกๆต้องดูแลแม่ชราได้ แต่หลังจากลูกๆรับเงินแบ่งไปแล้ว อีกไม่นาน พวกลูกๆก็ได้เอาแม่ชราไปอยู่บ้านพักคนชรา ทิ้งลูกทั้ง 4 คน ตั้งแต่นั้นมาไม่เคยแวะเยี่ยมแม่ชราอีกเลย ผ่านมาอีกไม่กี่ปี แม่ชราก็ป่วย และได้ฆ่าตัวตายจากไป ในลักษณะเดียวกันนี้ มีซอเหลวคนหนึ่ง อายุไล่เลี่ยกับซอลิม สามีก็เหลือไว้ลูก 4 คน และเงินสด 5 ล้านเหรียญสหรัฐ 175 ล้านบาท สามีเสียชีวิตแล้ว ซอเหลวเอาเงินทั้งหมดฝากธนาคารที่ให้ดอกเบี้ยสูงกว่า ซึ่งดอกเบี้ยที่ได้รับนั้นสามารถเลี้ยงชีพได้อย่างสุขสบาย เขาบอกลูกหลานว่าหากใครมาเยี่ยมเยียนเขาและเห็นหน้าแล้วจะได้รับเงินสด 100 เหรียญทันที หากลูกหลานอยู่ไกลและอยากจะไปเยี่ยมเขาก็จะจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับให้ด้วย หากไปทานข้าวด้วยกันที่ภัตตาคาร ค่าอาหารเขาจ่ายหมด และยังให้เงินลูกหลานที่ไปทานข้าวด้วยอีกคนละ 100 เหรียญ ข้อสำคัญอีก คือ หากในขณะที่เขาจะเสียชีวิต ใครอยู่ใกล้ตัวเขาจะได้รับแบ่งมรดกเศษ1/2ของมรดกทั้งหมดก่อนใคร เวลาได้ผ่านไปหลายปี ซึ่งเขาได้จ่ายเงินค่าบ้านพักคนชราที่แพง และสุดหรูสำหรับตัวเขา และลูกๆหลานๆสะใภ้ทุกคน ก็ได้แวะเวียนมาเยี่ยมทุกอาทิตย์ไม่เคยขาด ซอเหลวเป็นคนชราที่มีลูกหลานมาเยี่ยมมากที่สุดในบ้านพักคนชราแห่งนี้ ถึงเวลานี้ทรัพย์สมบัติของสามีที่เหลือไว้นั้น ยังมีเงินเหลืออีกมากมาย และเขาก็มีความสุขตลอดเวลากับบั้นปลายชีวิต หากคุณเป็นคนฉลาด อ่านบทความนี้แล้ว มีตัวอย่างให้เห็นและเมื่อสักวันที่คุณแก่เฒ่าลง และหวังว่าลูกหลานจะดูแลคุณอยู่ใกล้ชิดคุณนั้น ขอให้บริหารให้ถูกวิธี ท่านจะได้รับความเคารพรัก และมีความสุขกับครอบครัวตลอดไป ความคิดเรื่องการเลี้ยงลูกเพื่อดูแลยามเราแก่เฒ่านั้น ขอให้คิดใหม่ บริหารใหม่ครับ ยุคมันเปลี่ยนไปแล้ว